สวัสดีครับ เอื้อยอ้ายน้องนุ่งสู่คู่สู่คนอยู่กับผมบ่าวเฮียนชาแนลครับผม มามื้อนี้ได้ซุปบะเขือพี่น้อง ซุปบะเขืออ่อนๆแซ่บๆเลยพี่น้องมา ผักกับผักแกล้มก็มี เป็นหัวกระชายพี่น้อง แล้วก็หัวกระทือ หัวกระทือลักษณะเนี่ย จะ เป็นสีขาวๆคล้ายๆขิงพี่น้อง อยู่ในตระกูลของขิง แต่ว่าหอม แล้วก็มีผักบุ้งผักดอกกระเจียวพี่น้อง แล้วก็ผักเม็ก นะมีเสริมทับด้วยไก่ย่างจังหน่อยพี่น้อง ปั่นผ้าง่ายบายผ้าสวยก่อนพี่น้อง ปู่ย่าตายายนี่พี่น้องมา แซ่บๆน้ำบ่าวเหียนพี่น้อง ตุ้ยซุปบะเขือครับผม แซ่บครับพี่น้อง อันนี้กินดูอยู่พี่น้องเมนูนี่ ก็ บ่ค่อยได้ลงคลิปให้เบิ่ง ไก่ย่างตุ้ยเลยพี่น้อง หอมครับพี่น้อง หอมคือกันกับขิงแต่ว่าจะออกคนละโทน คนละโทนคนละรสชาติกับขิงพี่น้อง หัวกระทือนี่ ส่วนหลายจะออกแต่ภาคตะวันออกนะพี่น้องจะมีแต่ ภาคตะวันออกภาคอื่นอาจจะบ่ค่อยเห็น ใส่ต้มปลาก็หอมพี่น้อง บ่าวเหียนเคยลองอ่ะ ใส่ต้มปลาใส่ต้มไก่โอ้หอมคัก อุ้ยคำใหญ่ๆพี่น้อง หอมมากเลย หน่อไม้ส้มมาพี่น้อง หน่อไม้ต้มกลายเป็นหน่อไม้ส้มซะงั้น กะแซ่บไปอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ช่องบ่าวเฮียนชาแนลครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเลยเด้อครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับผม บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าครับผม